มีความสุขแน่แต่ท่านเลขานี่แหละ โอ้ยจะเป็นคัก โอ้ คักวะ
อันใดกับบ่มอมเลขาเนาะ
สะพาน ครับ
โพดและเพราะว่า
กับสะพานแล้วกับผ้าผมขามมาอยู่พุ่นนี่เด้อ
จะเว้าแห้งไหล
ไปอีหลีว่าที่ได้คำที่ได้
นายกสิได้ยิน
นายกจะเดินทางแล้วบ่ได้ยินดอกเราไปเตรียมตัวละ
แม่นบ่ครับ
โอ้ย
เราสิได้ไปกทมพุ่นดิ
ครับ
หูเราดีขึ้นยังนี่ บอกค่อยๆก็ได้ดอก เอาละครับดูสิว่าเรือคู่นี้ เรือดีเรือดังเดินทาง ส่งในนามพี่น้องชาว บุงคา
ครับ
นคร สาวโนในนามว.จันทร์เดชอนุวัตฟาร์ม
ครับ
เจอกับพรหลวงปู่ขาวเรือดีจากบ้านกล้วย
ปาดบ่าวแสงชัยบาทนี่
บอกอุ้ยผมอยากอายพระครับอย่าลิ้นเถอะ
โอ้ยบ่กินก็ได้กินเลยเนี่ยบาทนี่ ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับโอ้ย
บอกที่เอามาให้คอยยังเขาอยากอายพระเอาไว้
เอ้ยบ่ได้บ่อยากอายดอกบ่อยากอายเพิ่นดอก โอ้ มาเล
มาแล้วจ้า
ย
ขออนุญาตกราบนมัสการพระเดชพระคุณและพระครูวชิระโสพลดูสิว่าร่องน้ำนี้ไม่ธรรมดาเป็นเรือดีเรือดังจากบุงขาส่งเข้าทำการแข่งขันในน้ำว.จันทร์เดชอนุวัตฟาร์มร่วมกับท่านผู้ใหญ่อนุวัตหอมสมบัติดูสิว่าเรือดีไทยแลนด์เจอกับเรือสปปลาวเรือสปปลาวจากบ้านกล้วยในน้ำพรหลวงปู่ขาวร่องน้ำฝั่งนู้นเป็นเรือสปปลาวร่องน้ำฝั่งนี้เป็นเรือไทยแลนด์ปุดปูนปุดปูนหัวเรือสมันกา
หัวเรือเสมอกันอย่างไรกันขึ้นมาอยู่ร่องน้ำแดงร่องน้ำแดง ว.จันทร์เดชอนุรักษ์ฟาร์มบอกว่ากำลังจะกดแรงกดแรงจะแซงได้หรือไม่อย่างไรกันขึ้นมาอยู่บนภูเขาบนภูเขากระชากลากตัวจะหนีรอดปลอดภัยได้หรือไม่ได้
เอาเลยเว้ยทางด้านพรหลวงปู่ขาวนะครับจากบ้านกล้วยอุดมบ้านกล้วยอุดมลงน้ำที่สองจะไล่เบียดกันทางด้านหัวจันเด่นอุดมฟาร์มหัวจันเด่นอุดมฟาร์มจะหนีไหวไม่ไหวจะหนีรอดปลอดภัยได้ไม่ได้เพราะว่าช่วงขณะนี้ว่าแล้วหัวจันเด่นอุดมฟาร์มเริ่มจะเบียดจะบี้จะแซงแล้วเว้ย
สุดท้ายปลายเป้ระยะสุดท้ายปลายเป้เรือดีเรือดังส่งในน้ำบุกคานครหมอจันเด่นอนุวัตฟาร์มเริ่มในท่านาทีฉีกหนีในท่านาทีฉีกหนีครึ่งลำเรือในท่านาทีฉีกหนีครึ่งลำเรือไม่สนดอกสนใจตั้งหน้าตั้งตาตับหนีตีแรงแซงห่างแล้วตีแรงแซงห่างแล้วทีมงานจากบ้านกล้วยทีมงานจากบ้านกล้วยตกที่นั่งลำบากแล้วก่อนขอกันไหลเข้า
เส้น
ใช่
คณะกรรมการตัดสินไม่รอช้า ชูธงแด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 งว.จันทร์เดชอนุวัตฟาร์มเป็นเรือชนะว.จันทร์เดชอนุวัตฟาร์มเป็นเรือชนะในเที่ยวนี้ครับท่าน
ครับขอบคุณมากครับโอ้โหเสียงใสๆนะครับ